เคล็ดลับเสริมดวง สิบสอง นักษัตร เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีชวด เสริมดวงชะตาให้มีความสุขกายสบายใจ ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปีฉลู ทำบุญกับคนพิการตาบอด เพื่อเสริมดวงด้านสติปัญญาให้ปลอดโปร่ง ปีขาน เสริมดวงภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือ ด้วยการบริจาคเสื้อผ้ารองเท้า ปีเถาะ ดูแลให้ห้องครัวให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อเสริมดวงโชคลาภการเงิน ปีมะโรง อย่านำของชำรุดแตกหักไว้ในบ้าน จะช่วยลดปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ปีมะเสง เสริมดวง ให้มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ด้วยการถวายสังฆทานของที่เป็นคู่ ปีมะเมีย ทำบุญตักบาตร ด้วยอาหารมังสวิรัติ เพื่อให้มีคนช่วยเหลือเมื่อลำบาก ปีมะแม บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปีวอก ไหว้สักการะขอพรพระแม่อุมาเทวี ขอให้บังเกิดโชคลาภการเงิน ปีละกา ลดทอนเคราะห์กรรมให้เบาบาง ด้วยการร่วมบริจาคเครื่องมือแพทย์ ปีจอ เสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัย ด้วยการบริจาคผ้าขาวห่อศพ ปีกุล บริจาคเงินหรืออุปกรณ์ด้านการศึกษา เพื่อเสริมดวงการงานให้ก้าวหน้า